สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี 2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นชุดล่างตรงๆนะคะ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ สูตรที่1นะคะ เป็นสูตรหลักสิบวิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ หลักหน่วยคูณ4ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่2หลักร้อยนะคะ9คูณ4นะคะ9 4ได้36นะคะ ใช้6บวกนะคะ6หลักร้อย6บวก6นะคะเป็น12นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะ ได้4สูตรที่2นะคะ หลักหน่วย8นะคะ หลักแสน บวกนะคะ8หลักพัน บวกนะคะ4คูณ2ได้8บวกตามด้วย8คงที่นะคะ8บวก8นะคะเป็น16บวก8เป็น24บวก8เป็น32นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1นะคะได้3เลขที่ออกนะคะ32สูตรที่1นะคะ2 3 4เข้าที่3นะคะ หลักสิบสูตรที่2นะคะ2 3เข้าที่2นะคะ หลักหน่วยงวดถัดมานะคะ5คูณ4นะคะได้20ใช้0บวกนะคะ3หลักร้อย0บวก3นะคะ ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะ สูตรที่2นะคะ7หลักแสน บวกนะคะ7หลักพัน บวกนะคะ2คูณ2เป็น4บวกนะคะ8คงที่7บวก7นะคะเป็น14 14บวก4นะคะเป็น18 18บวก8นะคะเป็น26เลขเด่นตัวแรกคือ6นะคะ6บวก1ได้7เลขที่ออกนะคะ3 6สูตรที่1นะคะหลัก10เข้าที่3สูตรที่2นะคะหลักหน่วยเข้าที่6ต่อมานะคะ5คูณ4นะคะได้20ใช้0บวกนะคะ6หลักร้อย0บวก6นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8ต่อมานะคะหลักหน่วย6นะคะหลักแสน บวกนะคะ9หลักพัน บวกนะคะ6คูณ2ได้12บวกนะคะ8คงที่6บวก9เป็น15บวก2เป็น17บวก8นะคะเป็น25 5บวก1นะคะได้6เลขที่ออกนะคะ8 5สูตรที่1นะคะเข้าที่8หลัก10สูตรที่2นะคะ เข้าที่5หลักหน่วย ต่อมานะคะ3คูณ4นะคะเป็น12บวกนะคะ7หลักร้อย2บวก7นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ใช้0 0บวก1ได้1สูตรที่2นะคะหลักหน่วย2นะคะหลักแสน บวกนะคะ6หลักพัน บวกนะคะ5คูณ2ได้10ใช้0บวกนะคะ8คงที่ 2บวก6นะคะเป็น8บวก0เป็น8บวก8นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้7เลขที่ออกนะคะ0 6สูตรที่1นะคะเข้าที่6สูตรขออภัยค่ะสูตรที่1หลัก10เข้าที่0นะคะ สูตรที่2นะคะเข้าที่6ต่อมานะคะ6นะคะคูณ4ได้24นะคะ บวก6หลักร้อย4บวก6นะคะเป็น10ใช้0 0บวก1ได้1 1บวก1นะคะได้2ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ0 1 2นะคะหลัก10ต่อมานะคะ2หลักแสน บวกนะคะ3หลักพัน บวกนะคะ6คูณ2ได้12นะคะ บวกนะคะ8คงที่2บวก3เป็น5นะคะ5บวก2เป็น7 7บวก8นะคะเป็น15เลขเด่นตัวแรกคือ5 5บวก1นะคะได้6จับคู่นะคะ จับคู่05นะคะ15แล้วก็25 06นะคะ16แล้วก็26นะคะ05 15 25แล้วก็06 16 26นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ